ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชกา
สัตวแพทย์หญิงมาวิกาผลภาค เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ณ กรุงเทพมหานคร การศึกษา วิทยาศาสตร์บัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สัตวแพทยศาสตร์บัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด Diploma in Applied Parasitology and Entomology ณ Institute for Medical Research ประเทศมาเลเซีย ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ประวัติการทำงาน เข้ารับราชการในตำแหน่งนายสัตวแพทย์สี่ ณ ศูนย์ชันสูตรโรคสัตว์ภาคเหนือ จังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลังจากนั้นย้ายมารับราชการที่จังหวัด KHON KAEN ในสำนักวิจัยและชันสูตรโรคสัตว์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งปัจจุบันคือศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในตำแหน่งนายสัตวแพทย์สี่ถึงแปด และได้รับแต่งตั้งเป็นนายสัตวแพทย์เชี่ยวชาญ ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ประวัติการฝึกอบรม สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตร Livestock Development in the Tropics and Interaction Between Livestock Farmers Extension Research ณ German Foundation for International Development Feldafing ประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมัน เกียรติประวัติ ผลงานวิจัยรางวัลดีเด่นของกรมปศุสัตว์ สาขาการผลิตปศุสัตว์ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เรื่อง การศึกษาเบื้องต้นของปัญหาด้านระบบสืบพันธุ์ และการแก้ไขในโคนมจังหวัด KHON KAEN บุคลากรต้นแบบด้านการป้องกันและบำบัดโรคสัตว์ สำนักสุขศาสตร์สัตว์และสุขอนามัยที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นสายสะพาย ปัทมาภรณ์ช้างเผือก คติประจำใจ อยู่กับปัจจุบันทำทุกวันให้ดีที่สุด
ดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
ดร.สาธิต ผลภาค เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ประวัติการศึกษา สัตวแพทยศาสตรบัณฑิต รุ่นที่ สามสิบหก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปริญญาเอก Doctor of Veterinary Medicine สาขาสัตวแพทย์คลินิกโค School of Veterinary Medicine Hannover ประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ประวัติการทำงาน สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เข้ารับราชการในตำแหน่ง นายสัตวแพทย์ สี่ สำนักงานวิจัยและชันสูตรโรคสัตว์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัด KHON KAEN ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษ หัวหน้างานพิษวิทยาและชีวเคมี ศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัด KHON KAEN งานบริการทางวิชาการ ผลงานวิจัย บทความวิชาการที่ตีพิมพ์ ทั้งนอกและในประเทศแล้ว ระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึงปัจจุบัน มากกว่า หกสิบ เรื่อง การให้บริการในฐานะผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศ ไจก้า Expert ในโครงการ Forestry Management and Community Support หลวงพระบาง ภายใต้โครงการ Japan Thailand Technical Cooperation on Animal Disease Control in Thailand and Neighboring Countries จำนวน ห้า ครั้ง ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เกียรติประวัติ รางวัลสัตวแพทย์ตัวอย่าง สายงานวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากสัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทย และได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นสายสะพายประถมาภรณ์มงกุฎไทย จากระยะเวลาที่ทำงานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นานกว่า สามสิบเจ็ด ปี ทำให้มีประสบการณ์ความชำนาญในด้านการตรวจวินิจฉัยชันสูตรและรักษาโรคในสัตว์เคี้ยวเอื้อง โดยเน้นองค์รวมการดูแลสุขภาพสัตว์ในแนวทางการควบคุมและป้องกันโรคมากกว่าการรักษา คติประจำใจ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
ใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดิน
คุณบุญมา สมตา เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัด KHON KAEN สมรสกับคุณสุภาพร สมตา มีบุตรชายหนึ่งคนและบุตรสาวหนึ่งคน ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันทำงานในตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัด KHON KAEN เกียรติประวัติ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทย ชั้นที่ ห้า เบญจมาภรณ์ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น และได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือก ชั้นที่ ห้า เบญจมาภรณ์ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในฐานะผู้นำครอบครัว คุณบุญมาได้เป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน พัฒนาความเป็นอยู่ให้ลูกๆ พร้อมสำหรับการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองอย่างเต็มความสามารถ ส่งเสริมให้ลูกได้รับการศึกษาเท่าที่ลูกต้องการ ก่อให้เกิดความมั่นคงในหน้าที่การงาน และมีส่วนในการพัฒนาสังคมต่อไป คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตค หนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉัน
ที่ ฉัน
ปฏิญาณให้ไป
ปฏิญาณ ฉันภูมิใจ
ฉันภูมิใจที่
ทำตาม
ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป ด้วยรัก เมื่อมีวัน
ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ
สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป